ตะคริวกลางดึกเป็นอาการที่เกิดขึ้นในเวลาที่เราไม่คาดคิดแต่มันเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเราไม่สมดุลและต้องการการดูแลมาดูว่าเจ้าตะคริวนี้มีอะไรให้เราใส่ใจไว้บ้าง เจ้าตะคริวกลางดึกมาจากไหน เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางหมอเจษฎ์ บุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชสีรามได้แชร์ความรู้เรื่องสุขภาพผ่านเพจหมอเจษฎ์ที่สนใจอาการตะคริวกลางดึกซึ่งเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวในขณะนอนหลับออกกำลังกายหรือเดินนานเป็นต้น และมีสาเหตุหลักมาจากกล้ามเนื้อที่หดตัวแรงเกินไปและคลายไม่ออกทำให้ร่างกายขาดสมดุลของน้ำเกลือแร่และพลังงานที่ใช้ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ แต่เหตุใดทำให้เกิดตะคริว กล้ามเนื้อทำงานหนักหรือเกร็งค้างนานเกินไปพบได้ในผู้ที่ออกกำลังกายหรือเดินมากแต่ไม่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือนอนพักเพียงพอทำให้เซลล์กล้ามเนื้อสูญเสียพลังงานและเกลือแร่จนเกิดการเกร็งแน่นเฉียบพลัน ดื่มน้ำน้อยเหงื่อออกมากน้ำในร่างกายมีบทบาทสำคัญในการส่งสัญญาณไฟฟ้าระหว่างเซลล์เมื่อร่างกายขาดน้ำและแร่ธาตุเช่นโซเดียมและโพแทสเซียมสมดุลจะเสียส่งผลให้เกิดตะคริวได้ง่าย ขาดแร่ธาตุสำคัญโดยเฉพาะแมกนีเซียมแมกนีเซียมช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวส่วนแคลเซียมช่วยให้หดตัวหากขาดแมกนีเซียมกล้ามเนื้อจะหดแต่คลายไม่ออกจึงมักเกิดตะคริวขณะนอนกลางคืน อยู่ในท่าเดิมนานเกินไปเช่นกลั้นปัสสาวะยืนนานหรือนั่งนานทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีกล้ามเนื้อขาดออกซิเจนและปล่อยกรดแลคติกออกมาส่งผลให้เกิดอาการปวดเกร็ง และยังมีสาเหตุอีกหนึ่งคือการลดการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อในเวลากลางคืนทำให้เลือดไหลเวียนช้าลงและอุณหภูมิร่างกายที่ลดลงในเวลากลางคืนทำให้กล้ามเนื้อเกร็งง่ายขึ้น วิธีป้องกันเจ้าตะคริว หมอเจษฎ์แนะนำว่าควรเริ่มจากการดูแลตัวเองในเรื่องง่ายๆเช่นดื่มน้ำให้เพียงพอยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนพักผ่อนให้เพียงพอเสริมแร่ธาตุจำเป็นอย่างแมกนีเซียมซึ่งช่วยคลายกล้ามเนื้อและส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท จากนั้นก็คือการใส่ใจตัวเองในแต่ละวันไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้ากลายเป็นเรื่องปกติเพราะร่างกายจะตอบแทนให้เราได้สุขภาพที่ดีขึ้น แต่เหตุใดที่เราไม่ควรมองข้ามสัญญาณเตือนนี้ความเหนื่อยล้าจริงๆคืออะไรความเหนื่อยล้าที่เราเคยรับรู้มาจากการทำงานนานเกินไปหรือมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนมาพูดคุยกันในกลางคนที่เหมือนกันว่าเราเคยเจอกับสัญญาณเตือนนี้ไหมหรือมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรที่ช่วยให้เราไม่เจอกับเจ้าตะคริวอีกครั้ง